สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาทำคลิป เกี่ยวกับเปลี่ยน เดี๋ยวจะมาเปลี่ยน ลูกปืนล้อหลังนะครับ Honda ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ตัวนี้ใช้มานานแล้วนะครับ ใช้มาผมก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ คือไม่ได้ดูแล จระบีเลยนะครับจระบีล้อเลยไม่ได้ดูเลย อันนี้ก็วิ่งทางไกล หลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพเงี้ยกรุงเทพขอนแก่นเนี้ยครับ อัดยาวๆ นี้ไม่ได้ดูจระบี ลูกปืนเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ จุดนี้นะ ถ้าสังเกตดูดีนะครับ มันขยับได้แล้วนะครับ นี่นะ ถ้าจะได้ยินเสียงมันก็คือมันขยับก็แก๊กก็แก๊กแล้วนะครับ ไปดูที่จาน ดิสเบรกนะครับ คือมันโยกเยอะแล้ว นะครับ คอนไปหมดแล้ว ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาทำ วิธีเปลี่ยนนะครับ อุปกรณ์ก็ซื้อมาแล้วมีตัวดูด ลูกปืนในนะครับ แล้วก็ตลับลูกปืนแล้วนะครับ ว่าไงครับ
ถ่ายคลิปเหรอครับ
ครับถ่ายคลิปอยู่เลย
สวัสดีค่ะ
ครับพอถอดออกมาแล้ว นะครับ สังเกตก็คือตรงเนี้ยมันหลวมปืนตัวในนะครับ ก็แก๊กก็มันคอมันแตกแล้วนะครับ ตอนแรกก็เอา ยาง ประกบลูกปืนออกก่อนนะครับใช้เหล็กงัดเนี่ยครับเหล็กงัดยางสอดเข้าไปด้านข้างนะครับค่อยๆงัดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวออก นี่เราก็จะเห็น เบอร์นะครับ ตัวนี้มันใช้ หกสามศูนย์สามนะครับ เบอร์ลูกปืนนะครับนี่ผมก็ซื้อมาหกสามศูนย์สาม ก็ไม่ใช่ของแท้นะครับแต่ว่า ก็น่าจะโอเค เดี๋ยวอัดจระบีเพิ่มนะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ ก็ไม่รู้ดีไม่ดีแหละ ลองดู พอดีหา ของแท้ไม่ทันครับ มาก็พระเอกของเรา ลองดูว่ามันจะออกไหม อืม ไม่ใหญ่ อืมตัวดูดไม่ได้นะ ก็เป็นอันนี้ก็เป็นตัวดูด ลูกปืนนะครับไม่รู้ว่าใช้ได้ดีเปล่าผมก็ลองดูเหมือนกัน ครับ ที่ปัญหามันอยู่ที่ว่า ตัวนี้ดูนะครับ น่าจะได้ แผ่นเหล็กรองก่อน ขึ้นไหม ลูกปืนไม่ขึ้นครับ
ปลากินโค้กไหม
โอ้ไม่ขึ้นครับ ดูดไม่ออกเลย สรุปดูดไม่ออกนะครับ ไอตัวนี้ น่าจะคุณภาพเหล็ก ไม่ดี นะฮะหัว บี้ไปแล้ว นะครับ แน่นเกินไป ทีนี้เราก็ต้องใช้ การตอกนะครับทีนี้ ในเมื่อมันดูดไม่ออกเราก็ต้องตอกเอา นะฮะ จระบีมันแห้งก็ หลวมหมดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเนี่ยถ้าเป็นของสูตรมันจะเป็นพลาสติกนะครับไอตัวเนี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าที่มัน พอจระบีแห้งแล้วไอตัวพลาสติกนี้มันละลายหรือเปล่ามันเลยทำให้แบบ มันคอนนะครับ ก็ต้อง ตอกเอาละครับ แท่ง แกนกลาง นี่ก็น่าจะตอกง่ายนะ ต่อครับเมื่อกี้กล้องตัด พอ เอาออกแล้วนะครับก็ เหมือนกับฝั่งนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ กล้องบันทึก ได้หรือเปล่านะครับเอา สุดท้ายก็ต้องต่อออกมานะครับ ก่อนจะใส่ก็ล้างเบ้าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แกนกลางนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปขัดหน่อยดีกว่า นะครับ ก็ขัดสนิมมันออกแล้วนะครับ ใส่จระบีมันหน่อย ได้ไม่เป็นสนิม อีกนะครับ เป็นไม่ได้อยู่ได้ ครับ เหมือนกับฝั่งนู้นนะครับ ก็เดี๋ยว แกะ ดูจระบีมันหน่อยนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ นี่ฮะ อย่าง อย่างตลับเนี้ยให้มานิดเดียว ตลับใหญ่นี่ รู้สึกว่าเขาจะใส่มาให้เยอะ กว่านี้นะครับ ก็เพิ่มเข้าไปนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ไม่ต้องเต็มมาก เพราะว่าถ้าเต็มมากเดี๋ยวก็ล้นนะครับ มันจะเยิ้มนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่ใส่ไปแล้ว นะฮะ ใส่จระบีให้ คว่ำเข้าไปนี่ครับ นะครับ ก็ตีจน รู้สึกว่ามันแน่นนะครับ เช็คดูนะครับ
ต้องเห็นหน้าป๊าป๊าไหม ไม่ต้องเนาะ
ครับ อ่า พอแน่นแล้วมันจะตอกไปมันจะ เรารู้สึกได้เลยนะครับว่ามันชนบ่าข้างในแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยเรียบร้อย ข้างนี้นะครับก็ ยางฝาปิดตัวเดิมผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็ไม่ได้ซื้อมานะครับก็ใช้ตัวเดิม
สวัสดีครับ
ใช้ตัวเดิมนะครับ ว่า ดูแล้วขอบมันก็ยังพอใช้ได้นะครับแต่ก็เดี๋ยวเติม เพิ่มจระบีเข้าไปหน่อยนะครับ เพราะตรงนี้มันจะมีสปริงนะครับเอาไว้รัดอีกทีนะครับ รัด ตัว บูทบูทแกนเพลานะครับ แล้วก็เติมจระบีไปหน่อย ก็ สำหรับใครที่จะ ซื้อไอตัวดูดนี้นะมาเปลี่ยนกับล้อแม็ก ลูกปืนล้อแม็กนะครับตัวลูกปืนอย่างนี้นะครับ ผมจะบอกว่าไม่ต้องซื้อนะครับ คือ อาจจะผมอาจจะยี่ห้อไม่ดีมั้งผมซื้อมาชุดนี้สองร้อยกว่าบาท ผมจำราคาไม่ได้ ไอตัวเสียบตัวนี้ก็ไม่ให้มาผมก็เลยใช้ปลายตัวนี้ขัน หักไปแล้ว นะครับ น่าจะเหมาะกับการเอาไปดูลูกปืนล้อทามิยานะครับ ล้อมอเตอร์ไซค์คงไม่เหมาะ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ปืน ก็จะมีสองเบอร์นะครับที่ใช้อ่ะของ Honda ซี บี นะครับล้อหลังนะครับ Honda ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นเบอร์หกสองศูนย์สามนะครับแล้วก็ หกสามศูนย์สามนะครับหกสองศูนย์สามกับหกสามศูนย์สามนะครับที่ใช้นะฮะ
เป็นยี่ห้ออย่างนี้
นั่นก็ประกอบนะครับ ใส่ยาง การกระชาก
ยางที่เขา
ด้านไหนกันแน่เนี่ย
ยางการกระชากเหรอ
ครับเรียกยางการกระชากเลย
การกระการกระชากล้อกระชากเหรอ
ครับ
วิธี ขั้นตอนที่ใส่ล้อมันยากอยู่แล้ว
ใช่ แยกอยู่แล้ว
ถ้าเปลี่ยนล้อให้ช่างเปลี่ยนดีกว่า
ช่างเหอะ ช่างอะไรช่างเหอะ
อันนี้มันเป็นน้ำมันนะ
รุ่นนี้นะครับข้อเสียอย่างหนึ่งคือเพลาดุมล้อหลังนะครับ พยายามใช้มือขันฝั่งเดียวนะครับขันแค่ฝั่งนี้ครับฝั่งนู้นแค่จับประคองนะครับอย่าไปฝันขันมาจากตัวผู้นะครับรูดนะครับ เกลียวมันจะล้มเลยนะครับกับ อ่าอย่าใช้เครื่องยิงนะครับ บล็อกลมยิงเนี่ยเสียเลยครับ แต่ใช่แต่ถ้าเราขันฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ คือ แน่นแน่นอนครับ ถ้าบางทีเราขันแน่นไปขันคลายคลายออกแทบไม่ออกนะครับแต่ถ้าเราขันฝั่งตัวผู้นะครับมันจะรู้สึกว่าเหมือนไม่แน่นสักทีสุดท้ายเกลียวล้มนะครับ ก็ ตั้งโซ่ก่อนนะครับ โอเค นะครับ ก็แน่นแล้วนะครับจากของเดิมที่มันโยกนะครับมันคอน นะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับตัวเฉพาะ ตัวลูกปืนนะครับซื้อมาสองตลับนะครับ รวมส่งนะครับผมสั่งใน ใน Lazada นะครับ แปดสิบกว่าบาทนะครับตีไปหนึ่งร้อยบาทนะครับลูกปืนสองตลับนะครับ ส่วนไอตัว ถอด ลูกปืนในนะครับสองร้อยกว่าบาท ใช้อะไรไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ